โกโก้อ่ะ ดีมากเก่งมากลูกดีมากดี มันเอาหัวมาใกล้ไปปะ โกโก้ โกโก้ ไปโกโก้ไป ไป ไปเดินเราไป ไปเร็ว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  ไปไปเดี๋ยวเล่นกันไป ออกไปข้างหน้าดิ ไปไปโกโก้ไป ไปโกโก้ไปเดินไป ไปไปเลยลูกไป ไปไปเดินเล่นไป ไปเร็ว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  ไปโกโก้ ไปไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไป ไปเร็ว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  มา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 เดิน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  ไม่อยากเดิน จูงไม่เดินนะครับ ตัวแข็งทื่ออยู่ยังไม่ ยังไม่ยอมไว้ใจเท่าไหร่ อ่าแต่ถ้าเดินเองเดิน โอเค ผมก็ต้อง save ตัวเองนะครับผมก็ตึงเชือกไว้อยู่ ถ้าเชือกหย่อนคือเขาโดดถึงตัวผมได้นะ เชือกตึงก็ พอปลอดภัยอยู่ แต่ถ้าหย่อนกระโดดมาเมื่อไหร่ผมก็จะดึงขึ้นเมื่อนั้น โอเคโกโก้ เยี่ยวเหรอ ไปเดินไป ไปเร็ว หน้าด่างเป็นแผลหมดแล้วมันเอาหน้าไปมุดกรงเหล็ก กัดเหล็กไป ไปเร็ว มันยังไม่ยอมเท่าไหร่นะครับนี่ มันยังแข็งแข็งอยู่ โอเคให้มันมาเดินเบียดผมงี้แหละดีแล้ว ผมจะได้ไม่ต้องไปจับเพื่อว่าให้มันมา ให้เขามาหาเราเองนะครับ เราอย่าไป บุบบาไปหาเขา เบียดเรานี่แหละไม่เป็นไร แต่ถ้าเราไปเบียดมันเดี๋ยวมันโมโห ไปไปเดินเล่นไป ไปเร็ว ไปเร็วเดี๋ยวก็ เดิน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 ผ่อนคลายก่อนลูก ไปเร็วเดิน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  มันยังฝืนสายจูงอยู่มันไม่ยอมไป ไปก็ แข็งทื่อเลยนะครับดู ตัวแข็งทื่อเลย ไปโกโก้ไป ไปเร็ว แซมไปเอาขนมให้หน่อย เอาวางไว้เดี๋ยวเดินไปเอาเอง ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เอานี่โกโก้ เก่งมากโกโก้ดีมาก เก่งมากโกโก้ เอานี่โกโก้มา เอาลูกอ่ะ เก่งมากครับดีมากโกโก้เออ เก่งมากโกโก้เนี่ยพอลูบหัวจึงนิ่ง ตรงจะมีปฏิกิริยาแปลกๆอ่ะเอาลูกอ่ะดีมาก โกโก้ อย่าดูนักสิ ฮะ อันนี้ อันนี้เดินตามมานี่เห็นไหมนี่ขนมนี่ มาเร็ว มา มา ตามมา ตามมาลูกมา เฮ้ยอ่ะ เก่งมากเก่งมาก ถามว่ากลัวไหมนะครับกลัวนะครับกลัวมันกัดเหมือนกันแต่ก็ต้องใจดีสู้หมานะครับไม่ใช่ใจดีสู้เสือนะ ใจดีสู้หมาก่อนถ้าผมไม่กล้าแล้วใครจะกล้า ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำอ่า ลุงตู่บอกอย่างนั้นถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ โอเคมาโกโก้ มาเร็ว เดิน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 มาเร็ว โกโก้มาเร็ว โอเคมันไม่ยอมเดินไม่ชอบเดิน โกโก้ เป็นไงลูก โกโก้เป็นไงครับ ตัวแข็งทื่อเลยมันยังมันยังไม่ยอมให้เราจูงมันยังไม่สนิทมาก เอาออกมาตอนที่ยังไม่สนิทมากนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เรียกร้องนะ ก็จะประมาณนี้แหละมันยังทื่อๆอยู่เดี๋ยว ออกมาวันหลังมันก็จะดีขึ้นนะครับ อันนี้มันยังเก่งๆอยู่ ไม่เคยเดินในสายจูงเราคิดว่า ก็เลยเป็นต่อต้านแล้วหมามันอายุมากแล้ว มันจะฝึกยากซะหน่อย ไม่หน่อยละมากเลยล่ะ ดีมากโกโก้ดีมากลูกดีเก่งมาก ไป เดินเล่นกันไปไปเร็วโกโก้ไป ไม่ยอมไปจูงออกไป ไหนก็ไม่ไป ปกติหมาถ้าออกจากกรงถ้ามันอยากออกนะมันก็จะเดินเล่นไปละ เดินแบบ เออแต่อันนี้มันก็ยัง ลังเลอยู่ว่าจะเดินดีไม่ดี อันนี้ก็เริ่มโอเคขึ้นผมก็จะเริ่มหย่อนสายให้มันแล้วนะ ผมจะเริ่มหย่อนสายให้มันแล้ว มือซ้ายผมเมื่อยแล้วผมจะเปลี่ยนเป็นมือขวาบ้าง ที่เป็นมือหลักที่จะใช้ยกเวลาที่มันจู่โจมนะครับ ถ้ามันโดดใส่ผมผมก็จะยกสายจูงนี่แหละขึ้น ขาผมก็จะอาจจะเนื้อจะฉีกติดปากไปด้วย <laughs> แต่ก็ยังดีกว่าให้มันโจมตีได้หลายแผล โอเค บอกตากล้องไว้แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ถ่ายห้ามปิดคลิปนะครับ ไม่ว่าจะสยดสยองขนาดไหน ไปโกโก้เดินไป ดีมากโกโก้ผ่อนคลายนะลูกไป ห้ามละสายตานะครับ หมายถึงผมเนี่ยห้ามละสายตา ถึงแม้ว่ามันจะทำเหมือนเดินเหมือนเชื่องนะ แต่ก็ห้ามละสายตาเด็ดขาด โอเค เดินได้กระดิกหางประมาณนี้ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อกี้โอเค แต่อย่าลืมนะครับว่ามันมีหมาบางประเภทที่กัดไปกระดิกหางไปก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าหมากระดิกหางแล้วจะเป็นมิตรเสมอนะ อ่า หมาบางตัวมันชอบกัดมันก็กัดไปกระดิกหางไปก็มี อย่างเช่นพวกพิทบูนะครับถ้าเราเคยดูคลิปเวลาตามข่าวที่มันกัดคนนะ มันก็จะกระดิกหางด้วยกัดไปด้วย อันนี้จะขี้จะเยี่ยวแล้วแหละออกมาขี้เยี่ยว วนหาขี้โอเค ผ่อนคลายถ้ามันกล้าขี้แสดงว่ามันไว้ใจเราในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่พูดเล่นถ้าหมามันไม่กล้าขี้มันจะกั้นเอาไว้จนไม่มีคนมันถึงขี้นะครับ อันนี้กี่นาทีละ สิบนาที เอาเท่านี้ก่อนครับปิดคลิปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ